สวัสดีค่ะนี่อาจารย์ทีน่านะคะจาก ซี เอ็ม ยู แอล แล้วก็ Meet Tina on YouTube เนี่ยค่ะคลิปอันนี้อาจารย์คิดว่าจะเป็นคลิปที่ว่าสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะคลิปอันนี้จะเกี่ยวกับ อาจารย์จะคุยเกี่ยวกับ การเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ นะคะซึ่งเราจะเป็นเขาเรียกว่า different human หรือบางครั้งเราอาจจะพูดว่าเป็นอ่า super ability นะคะที่ว่ามนุษย์เราก็จะมีในอนาคตหน้านะคะ ฟังแล้วก็จะแปลกใจใช่ไหมคะแล้วก็คลิปนี้ก็จะเกี่ยวกับอาจารย์ก็จะคุยเกี่ยวกับอนาคตที่จะเข้ามาเกิดขึ้นในทั่วโลกนะคะเกี่ยวกับ humanity เกี่ยวกับมนุษย์ทุกคน แล้วก็เกี่ยวกับการอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เกี่ยวกับ ancient civilization นะคะเพราะหลายคนก็มีการสนใจในแต่เกี่ยวกับทางอียิปต์ ทาง Lemuria ทาง Atlantis นะคะโอเค ตอนนี้อาจารย์ก็จะ แชร์ก่อนเกี่ยวกับ ตอนนี้พลังงานของตอนนี้นะคะจะเป็นพลังงานที่บางคนอาจจะสังเกตได้นะคะหรือบางคนก็อาจจะไม่รู้ตัวว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากๆเลยในทั่วโลกไม่ใช่แค่เมืองไทยหรือที่อเมริกาที่เดียวจะไปทั่วโลกนะคะการที่ว่า President T แล้วก็ อีลอนเนี่ยมาทำงานด้วยกันเนี่ย หลายคนก็คิดว่าเขาเนี่ย ทำเพื่อ humanity แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาทำเนี่ย เพราะว่ามันจะเป็นการที่ว่า คือมันต้องเกิดขึ้น สองคนที่มาด้วยกันเนี่ยต้องเกิดขึ้นเพราะว่าอะไร เพราะว่าภายในปีสองพันสามสิบเนี่ยทุกคนก็จะเห็นเลยว่า old structure หรือ government ที่ว่าเกี่ยวกับ control ที่ผ่านมาหลาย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 ยุคหลายสมัยเนี่ยก็จะ ล้ม จะ collapse นะคะ แต่ว่าก็มี government อันใหม่ก็คือ T กับ E นี่แหละนะคะซึ่งจะเป็นการที่ว่า control มากกว่าเก่า ไอ้สิ่งนี้ต้องเกิดขึ้น แล้วพอเกิดขึ้นเนี่ย ถึงจุดสองศูนย์สามศูนย์ มนุษย์ ทั่วโลกก็จะรู้สึกมากขึ้น เริ่มสงสัย นะคะ พอเริ่มสงสัย ก็เป็นการที่ว่าจะมีการที่ว่า rise คนตื่นกันมากขึ้นเลย สองศูนย์สามศูนย์นี่จะตื่นเรียกว่ามากมากจริงๆนะคะและโดยเฉพาะทางเมืองไทยก็จะตื่นมากเลยแล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะคุยด้วยนะว่าทำไมทางเมืองไทยถึงจะตื่นกันมากเลยแล้วทำไมเมืองไทยเนี่ยอ่าสำคัญ ตอนนี้อาจารย์ก็จะลำดับเลยนะคะว่า เมืองไทยเนี่ยไม่ใช่ปีอ่าที่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ในโลกมนุษย์เนี่ยเกิดขึ้นเพราะมัน meant to เกิดขึ้นมันต้องเกิดขึ้นเป็นเพราะว่า Mother Earth เนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงกำลัง shifting เรากำลัง shift เปลี่ยนแปลง ใน ascension time คือการที่เราเนี่ยพลังเราจะเริ่มเปลี่ยน เพราะพลังเนี่ยโลกมนุษย์เนี่ยถูกควบคุมมาตั้งแต่ ancient civilization นะคะ นานมาแล้วก่อนหน้านั้น นะคะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะวกกลับไป แต่นี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ระหว่างช่วงนี้ สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันสามสิบ ก็จะมีการที่ว่าปรับ system จะมีพวก cryptocurrency จะมีพวกอ่าหลาย department ของไม่ใช่แค่อเมริกาอย่างเดียวทั่วโลกเลย จะมีไอ้เขาเรียกว่า the truth will be revealed ความจริงจะออกมาหมดพวก corruption พวกอะไร old structure จะแตกจะถูกออกมาบอกหมด เผยหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย T and E เนี่ยเข้ามาเพื่อจะทำให้ old structure เนี่ยล้มไป แต่เวลาเดียวกันก็ทำให้คนตื่นมากขึ้น เพราะฉะนั้นเขาจะมีเขาเรียกว่า significance significance อ่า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  part ของเขา ที่มีทั้งดาบคมสองด้าน ด้านหนึ่งก็คือทำให้ old structure เนี่ยล้มไป เพราะมัน control โลกมนุษย์มานานแล้ว อีกด้านหนึ่งก็จะทำให้คนนี้ตื่นมากขึ้น เพราะคนเห็นการที่ control มากขึ้น แต่เป็นจุดต้องเกิดขึ้น อันนี้เป็น soul path ของเขาต้องเกิดขึ้น เพื่อจะให้คนเนี่ยเริ่มตื่น นะคะ แล้วเริ่มจากปี สองพันสามสิบ ถึง สองพันสี่สิบ เนี่ย ก็จะเป็นเวลาที่เขาเรียกว่า disruptive period major breakdown นะคะ ใน government จะมีการล้มลง เปลี่ยนแปลงทุกอย่างจะไม่เหมือนไม่เหมือนเก่าเลย เกี่ยวกับ ทาง รัฐบาลทั่วโลก เกี่ยวกับ finance ทางด้านการเงิน banking banking จะล้ม เกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับเทคโนโลยี นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ในช่วง สองพันสามสิบ ขึ้นไปเนี่ย mass awakening คือคนที่จะตื่นเนี่ย จะแบบโหเร็วมาก ๆ เลย เพราะคนจะเริ่ม ถามตัวเองว่าเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น นะคะ อันนี้แหละ แต่ก็ไม่ใช่ว่าตื่นกันทุกคน เพราะบางคนที่ยังไม่ตื่นเนี่ย ตอนนี้ ก็ยังไม่พร้อม ที่จะตื่น นะคะ อันนี้แหละที่มันจะขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะถึงจุดตอนนั้นน่ะนะคะ มันก็ทำให้คนเนี่ยเรียกว่าพวกอ่าอ่า spiritual teacher ก็จะเริ่มขึ้นมากันเยอะมากขึ้น โดยเฉพาะในปี สองพันสามสิบ ก็จะมีพวก leader ไปทางอ่า spiritual นะคะ ที่มาคอยช่วย support ช่วยสอน แล้วพอถึงจุดนั้นเนี่ย จาก สองพันสามสิบ ถึง สองพันห้าสิบ จะเป็นช่วงที่ว่าการเปลี่ยนแปลงมาก ๆ เลย awakening time นะคะ แต่ในเวลาเดียวกันก็เป็นการปูทาง ให้เขาเรียกว่า new world เริ่มขึ้น อันนี้ในปี สองพันห้าสิบ ในปี สองพันห้าสิบ มนุษย์ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เรียกว่า โลกเราเนี่ยจะไม่เหมือนเก่าเลย อืม คนจะเริ่มตื่นขึ้นมา ในปี สองพันสามสิบ เนี่ย คนก็จะเริ่มรู้จัก ว่ามีการสอนในทางจิตแบบใหม่ และการสอนทางจิตแบบใหม่เนี่ย จะเป็นการให้คนเนี่ย เพราะคนเนี่ยจะกลัวกันเยอะนะคะ การสอนแบบใหม่เนี่ย เป็นการสอนแท้จริง ที่ว่าถูกฝังมาตั้งนานแล้ว หมายถึงว่าเป็น knowledge ความรู้ที่ถูกฝังมาโอ้ยตั้งแต่สมัยก่อนสมัยที่ ancient time จะอียิปต์ Atlantis พวกนี้นะคะ ถูกฝังมาเพื่อเป็นแค่ไม่ให้มนุษย์ทั่วไปรู้ แล้วถึงจุดนี้แหละ สองพันสามสิบ เนี่ย ก็จะเริ่ม มีครูบาอาจารย์ <coughs> ที่ว่าเขาเป็นแบบ true teacher นะคะ ที่จะมาเปิด ความรู้อันนี้มาจาก ancient time สมัยก่อนนะคะแต่นี้พอกลับไปสมัยก่อนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงคุยคุยเกี่ยวกับสมัยก่อน เพราะสิ่งที่จะเกิดตอนนี้มันเหมือนเป็นกระจกสมัยก่อน เอาจะเริ่มต้นก็ Atlantis เลยนะคะ Atlantis เนี่ยล้มไปเป็นเพราะว่าอะไร เพราะว่าเทคโนโลยีของ Atlantis เนี่ย advance มาก ๆ แต่ว่าทาง spiritual เนี่ยไปไม่ทัน เพราะฉะนั้นคนเนี่ยจะเริ่มออกจากตัวเอง และพลังของจิตพลังของของมนุษย์เนี่ย มันก็เหมือนเป็นกระจกของพลัง cosmic energy พอคนเริ่มออกจากตัวเอง แล้วก็พึ่งเทคโนโลยีมากขึ้น โดยเฉพาะ artificial intelligence อันนี้แหละทำให้คนเนี่ยไม่ connect กับตัวเอง เขาเมื่อเขาไม่ balance เขา balance ไม่ถูกสมัย Atlantis แล้วพอคนไม่ balance เนี่ย มันก็จะเป็นการที่ให้อ่ะพวกธรรมชาติเนี่ย earthquake volcano fire ทุกอย่างเกิดขึ้น และจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นนิวเคลียร์อย่างที่คนเข้าใจกัน เป็นพวกนี้แหละ natural cosmic energy ที่ว่าทำลาย และ Atlantis เวลาถูกทำลายเนี่ย แค่ส่วนหนึ่งในสถานที่ของเขาเนี่ยลงทะเลเท่านั้นเอง แต่ไม่ใช่ Atlantis ทั้งหมด Atlantis พลังของเขา เพราะสมัยก่อนเนี่ยเขาสามารถที่ว่าอ่ามีอ่า superhuman ability นะคะ เขาสามารถที่ว่าจะ ascend หรือว่า shift เขาเนี่ยไปอยู่ในมิติสูงขึ้นไป และไม่ใช่ทุกคนที่จะเสียชีวิต แต่พอเกิดขึ้นตอนนั้นน่ะที่ว่ามันล้มอ่ะ ก็มีพวกอ่า priestess หรือพวกที่ว่าเอาเป็นเรียกคนไทยก็นักบวชแล้วกันนะ ที่ว่ามีความรู้แล้วก็ whole knowledge ที่เกี่ยวกับ cosmic knowledge เลยนะคะ cos คือความรู้ที่ว่า mystic ความรู้ที่ลึกมากๆ ที่สมัยนี้ยังไม่มีมนุษย์รู้จักกัน เพราะถูกปิดมาหมด ก็เอาไปที่เผยแพร่ที่อียิปต์นั่นแหละเป็นช่วงที่อียิปต์เริ่มรุ่งเรืองกัน แต่อียิปต์ก็เกิดมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอีโก้เรื่อง control ก็เลยทำให้อียิปต์เนี่ยล้มลงไปเสร็จแล้วก็มี Lemuria Lemurian เนี่ยนะคะเขาเนี่ยเป็น feminine energy มาก แล้วคุณรู้เปล่าว่าเมืองไทยเนี่ย เป็นพลังงานที่แรงของ Lemurian มากเลยล่ะ ซึ่งตอนนี้อีกไม่นานเนี่ย พลังงาน Lemurian เนี่ยก็จะเริ่ม activate หรือเปิดขึ้น ภายในปีสองปีนี้เองนะคะ ซึ่งจะทำให้คนไทยนี่ตื่นกันมากๆเลยนะคะ คนไทยเนี่ยที่ตื่นมันที่เกิดมาเนี่ยจะเป็น Lemurian กันเยอะ และ Lemurian เนี่ยก็ ascend เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเขาจะจมลงน้ำไม่ใช่เลย แต่เขาอยู่ใต้โลก แต่เขาจะไม่ออกมาตอนนี้ ตอนนี้ Lemuria กำลังรอ รอที่จะออกมาที่จะมา connect กับ soul family แต่เขาจะคอยจ้องมองท่านนั่นเอง และพลังงาน Lemuria เนี่ยที่แรงก็มีที่ไทยแลนด์ด้วย แล้วก็ที่ Mount Shasta Mount Shasta เนี่ยจะเป็น portal เข้าออกของ Lemurian แล้วก็ Ancient Civilization อยู่ใต้โลกมนุษย์นะคะ เราเคยได้ยินเกี่ยวกับอ่า civilization ของอ่ารู้สึกเขาเรียกว่าทีโลนะคะ ก็คือ Lemuria นี่แหละ แล้วก็ Ancient Civilization ที่ว่าเรียกว่า Agartha แล้วก็อ่า Shambhala นะคะ ก็เป็น Ancient Civilization ที่ว่า spiritual ของเขาพลังงานเขาสูงมาก แต่มนุษย์จะไม่เห็นเขา เพราะฉะนั้นอ่ะทำไมถึงทำให้ Portal Mount Shasta เนี่ยแรงมาก และบางคนเนี่ยตอนนี้อาจจะ connect เรียบร้อยแล้ว เข้าไปเจอจาก ancient civilization ของเขา คนที่สามารถ connect กับพลังงานที่ที่ Mount Shasta ได้ จะเป็นพวกมาจากเคยอยู่หรือเคยเกิดอ่าเป็น priest priestess หรือมาทำมาทำงานพลังงานเนี้ยในที่ Lemuria มาก่อนนะคะอ่าแล้วก็มีคนไทยอ่ะที่ว่าเกิดมาโลเมมาจาก Lemuria หลายคนด้วยนะคะ ซึ่งบางคนทำไมถึงมีความรู้สึกเขา connect กับ Lemuria มากเลย อืมค่ะตอนนี้หลายคนก็จะกลับมาชาตินี้แหละ เพื่อไม่ต้องการให้เกิดขึ้นอีกเป็นกระจกเหมือนสมัยก่อนที่แอตแลนติสนะคะ แล้วก็อียิปต์และอันนี้แหละ คือเป็นการที่จะปรับพลังงานให้ balance และ connect กับ divine love หรือว่าพลังงานที่เกี่ยวกับความรักของ Mother Earth และ Cosmic Energy หรือพลังงานจักรวาลนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นตอนนี้ก็คือการที่ต้อง break down ของทุกอย่าง break down เหมือนว่าให้ทุกอย่างล้มของของสมัยก่อนๆ เพราะมันพลังงานที่ว่า control ทั่ว และเป็นพลังงานที่ไม่ให้เราจำอะไรได้จำชาติที่แล้วได้ แต่ก็มี soul นะคะพลังงานจิตวิญญาณหลายจิตวิญญาณที่เลือกมาเกิดตอนนี้ เพื่อจะมาปรับเปลี่ยนพลังงานให้โลกดีขึ้นนะคะอันนี้ก็เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ และอันนี้แหละ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าจุดสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ และอันนี้มันก็จะมีการที่ว่า พอถึงจุด สองพันห้าสิบ มันก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่า the new world ที่แท้จริง หรือไม่เราก็เรียกว่าเป็น fifth dimension ก็ได้ ถึงจุดนั้นอะ <coughs> บางคนเนี่ยที่มาเกิดเนี่ยเลือกมาเกิดเนี่ยเขาก็จะมาเป็นครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็มาช่วยปรับพลังงานของอ่า consciousness หรือ crystal grid consciousness เราก็เหมือนมี grid นี่แหละ ที่ถูกพลังที่ถูกพังไปแล้ว เพื่อไม่ให้มนุษย์เนี่ยสามารถติดต่อกับตัวเองได้ แต่ตอนนี้ ley line หรือ crystal grid grid ที่ว่าเกี่ยวกับพลังงานคริสตัลจะเริ่มกลับมา โดยที่จะมี soul group หนึ่ง กลับมาเพื่อจะมา activate พลังอันนี้ทั่วโลก และ soul group นี้ก็ถูกบ่งบอกในทุกๆศาสนา ทั้งคริสเตียนหรือทุกศาสนาเลยนะคะ อินเดียก็มีบอก ฮินดู แต่ถ้าทางคริสต์เนี่ยก็พูดกันเกี่ยวกับ second coming second coming เนี่ยมันไม่ใช่ว่าบุคคลหนึ่งจะมาเหมือน Jesus Jesus เนี่ยมีเรื่องจริง เป็นมนุษย์จริงที่ว่ามาเผยแพร่ แต่ว่าก็เป็น archetype นะคะ เพราะฉะนั้น second coming ตอนนี้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว อย่างที่เขาพูดกัน มันเป็นพลังงาน เป็นพลังงานของ collective group ซึ่งกลับมาแล้ว แล้วก็จะมาเผยแพร่การสอน เหมือนที่ Jesus เคยทำมาก่อน กับกลุ่มของเขา แต่ว่าอันนี้จะเป็น สเกลที่ different นะคะ และอันนี้นี่แหละ หลายคนรอก็คิดว่าเป็นแค่บุคคล แต่จริงๆเนี่ยมันเป็น collective energy ที่เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว second coming เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นพลังงาน คือเป็น ancient wisdom ความรู้ที่เกี่ยวกับจักรวาล ความรู้ที่เกี่ยวกับทุกอย่าง ที่ว่ามันเป็น birthright ของมนุษย์ทุกคนที่ถูกฝังมานานแล้ว ตอนนี้ wisdom อันนี้ก็จะกลับมา แชร์ให้มนุษย์ทั่วโลก แล้วพอถูกแชร์นะถึงจุดนั้นนะ สองพันห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ย มนุษย์ทุกคนก็จะเป็น a different type of human ไม่เหมือนตอนนี้ จะเป็น human ที่ว่าสามารถ access มี telepathy มีสามารถที่ว่าติดต่อ higher self ได้ clear เพราะเวลา crystalline นี่ถูก activate หมด เปลี่ยนใหม่หมด เพราะมันถูกฝังถูกทำลายไป โดยคนที่ control โลก Crystal Grid of Consciousness จะเริ่มเปลี่ยนใหม่ พลังกลับมาสูง มันก็จะเริ่มเปิดไฟให้ทุกคน และพอทุกคนตื่นจริงๆ และไม่มีความกลัว สิ่งที่สำคัญคือความกลัว ที่พวก control เนี่ยใช้เป็นอาวุธ สิ่งที่เข้ามานี่มันเกิดข้างบนเรียบร้อยแล้วค่ะ คือ light ความบริสุทธิ์หรือ light พลังงาน ชนะความมืด เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วในจักรวาล แต่มันจะเป็นกระจกลงมา แต่ในทางโลกมนุษย์เนี่ย มันจะเกิดช้าหน่อยเพราะมันเป็น physical เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว อนาคตของโลกโลกมนุษย์เราเห็นเรียบร้อยแล้วนะคะว่าอนาคตเนี่ยจะเป็น beautiful awakening time มีแต่ peace มีแต่ harmony มีแต่ love แล้วเราทุกคนจะเป็น self sustainable ไม่ต้องพึ่งรัฐบาลหรือพึ่งอะไร จะไม่มีแต่ความกลัว จะมีแต่ความรักนะคะ อันนี้แหละจะกลับมา แล้วพอถึงจุดนั้นเนี่ย dimension wave ทุกอย่างจะเปิดหมด มนุษย์ทุกคนจะสามารถ ถ้าเกิดมนุษย์คนที่เปิด ก็จะสามารถที่ว่าคุยกับ being หรือมนุษย์ทุก ไม่ใช่มนุษย์นะ พวก being เนี่ย วิญญาณจิตวิญญาณได้หมด อันนี้จะเป็นเรื่องปกติมากเลยนะคะ และตอนนี้ soul บาง soul เนี่ยก็จะถูกเปิดและ activate กัน แล้วจะเป็นทั่วโลกด้วย ไม่ใช่แค่เมืองไทยทั่วโลกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะพลังงานที่จะเกิดขึ้นตอนนี้เป็นพลังงานที่ว่าอยู่ underworld ที่มนุษย์คนเนี่ยไม่รู้ แต่เราจะเห็นข้างนอก แต่อาจารย์จะคอยช่วยเตือนไว้ตอนนี้เลย ว่าเราจะเห็นมีสิ่งสิ่งแต่เรื่องที่รุนแรง มันเป็นกระจกกลับมากับอดีตกับมนุษย์ แต่ตอนนี้ข้างบนเนี่ยจักรวาลเนี่ยเขาไปเรียกว่าเขาอ่าไกด์เลยนะคะ ว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งที่แอตแลนติสเคยเกิด พวก เอ ไอ เนี่ย benefit มากเลยสำหรับมนุษย์ ถ้าเราใช้ถูก แต่พวก เอ ไอ ถ้าเกิดเราใช้ไม่ถูก ก็มีปัญหา และขึ้นอยู่ว่าเราจะใช้ยังไงนะคะ เพราะมีหลายคนพูดว่า เอ ไอ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี มันมันจะทำให้เราเนี่ย shift ความคิดว่าไม่ดี เพราะว่าขึ้นอยู่การใช้ของเรา เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย change perception การคิดว่าทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับ perception ของเรา มนุษย์เราเนี่ยจะถูกสอนในการที่เราสามารถ manifest ชีวิตของเราได้นะคะ อืม เพราะฉะนั้นน่ะ อาจารย์ก็จะมาแชร์คลิปนี้เลยว่า จะมีอะไรเข้ามาเกิดขึ้นเยอะ และภายในปี สองพันสามสิบ ก็จะรุนแรงมากขึ้นจนกระทั่งคนเนี่ยจะเริ่มตื่นขึ้นมามากเลย แล้วพอถึงจุดนั้นน่ะ ก็จะเริ่มมีครูบาอาจารย์ ที่ว่าเลือกมาเกิดที่นี่ มาเปลี่ยนพลังโลกมนุษย์กัน แต่การสอนจะไม่เหมือนแบบสมัยก่อนที่ทุกๆศาสนาสอนกัน มันจะเป็นการ bridge และจะสอนให้คนคนนี้เข้ามาเป็นตัวตัวเองกันนะคะ และอันนี้แหละ มันจะนำสู่ทางไปถึง สองพันห้าสิบ แล้วพอถึงจุดเริ่มจุดนั้น สองพันห้าสิบ โลกเราเนี่ยจะมีแต่ peace แล้วก็ love เขาเรียกว่า age of love ที่ขึ้นมาจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะบางคนพอเห็นเกี่ยวกับโลกนี้ที่เกิดขึ้นอยู่เกี่ยวกับเศรษฐกิจไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องสงคราม เราจะไม่ได้ถูกทำลายเกี่ยวกับเรื่องสงคราม มันจะเป็นภัยธรรมชาติมากกว่า cosmic energy นะคะ ที่ว่าเคยเกิดขึ้นกับ Atlantis ไม่ใช่เกี่ยวกับนิวเคลียร์ แล้วก็อันนี้นี่แหละ ถ้าเราเริ่มเดินทางนี้ก่อน เราก็จะไม่ถูก affect เลย เกี่ยวกับพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะคลิปวันนี้อาจารย์ก็ขอแชร์แค่นี้ก่อนนะคะ และอาจารย์ก็จะมาแชร์ต่อ มีอะไรคำถามอะไรโพสต์คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อาจารย์ขอบคุณนะคะ ช่วยแชร์ ช่วย subscribe นะคะ แล้วก็พยายามสิ่งที่ทำก็คือเข้ามา connect กับ higher self ตัวเอง สิ่งนี้สำคัญมาก ๆ เลยนั่งสมาธิทุกวัน อันนี้ก็คือเป็น message นะคะ จาก universe จากจักรวาลให้กับทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อืม